แล้วทำไมถึงยืนท่านั้นอ่ะ
เป็นคู่พระนาง
พระนางพระนาง
พระนาง
เธอไม่ได้ต้องพูดสองจุด
พระนางซีรีส์เรื่องใหม่
อ่ะเอามาค่ะวันนี้ King Power ปรับโฉมใหม่แล้ว อะไรที่เป็นไปไม่ได้ครั้งนี้มันต้องเป็นไปได้แน่นอน
ครับผม
ครับผม
ยังไงคะเริ่มจากเจเจต้าเหนิงก่อนอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ
ค่ะ ก็ ก็คือรู้สึกพวกเราอะรู้สึกว่าเฮ้ยยัง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ยังยังยัง
มองนะก็คือทุกอย่างแบบมันเป็นไปได้ค่ะหมายถึงว่า อะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ไหมจริงๆมันเป็นไปได้แค่เราแบบเหมือนเปิดใจ แล้วก็ลองให้แบบปล่อยให้มันเข้ามาลองกล้าเผชิญหน้ากับมันทุกอย่างเป็นไปได้
ครับผม ซึ่งรอบนี้ก็มาภายใต้คอนเซปต์ The Power of Possibility ครับผม
อ่าใช่ไหมส่วนมากส่วนมากคือเดินเดินทางกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ครับผม
เราก็ต้องแบบสนิทชิดเชื้อกับทาง
ครับผม
King Power กันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะออกออกมาจาก
อ่ะเป็นยังไงบ้างพอเขาได้ปรับโฉมใหม่ในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
King Power ก่อน
คือผมก็รู้สึกว่า คือทางเอาเอาอย่างนี้ก่อนดีกว่า พวกเราทุกคนนะครับยินดีมากๆ
ค่ะ
แล้วก็ดีใจมากๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของแคมเปญนี้นะครับผมก็รู้สึกว่า
ค่ะ อืม
พวกเราแต่ละคนเนี่ยก็จะ represent ในด้านต่างๆของทาง King Power ครับผมซึ่งแต่ละคนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่แต่ละคน
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าแบบ King Power คือแค่ duty free ถูกป่ะครับ แต่ว่าตอนนี้ทาง
ใช่
King Power อะเขาได้แตกลายธุรกิจออกไปในหลาย ๆ ลายมาก ไม่ว่าจะเป็นอ่าเรื่องของโรงแรม หรือว่าเรื่องของ duty free แล้วก็ขยายไปทำอาออนไลน์มากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
อืม มา
อืม อืม
ก็สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เรามา represent กัน
ครับผม
ซึ่งเราทั้งสิบคนเนี้ยถือว่าเป็นเป็น maker ใช่ไหมดำรงตำแหน่งนั้น
ครับผม
เออต้องมันต้องทำอะไรบ้างคะตรงนี้ ที่ที่ได้อ่าคุณเจฟคุณเจฟ
ก็ make possibility ไงครับ
จ้า
สร้างความเป็นไปได้ให้มันเกิดขึ้นนะครับ
เออ
ครับผม
ใช่ไหม
แต่ผมยังไม่เข้าใจว่าความหมายคืออะไรนะครับแต่ว่า
เออ
เราเล่นผมเราเล่นผมเราเล่น
เอออ่ะ โฟร์อีฟ ล่ะคะสาวๆ เป็นไงบ้างเจ็ดคนได้มาร่วมงานกับโปรเจกต์นี้
โอ้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ คือแบบว่ามีแต่พี่ๆเบอร์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยเราก็แบบตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็
เออ เอออุ๊ยอุ๊ยต้นหนึ่งมองละต้นหนึ่ง
พี่หนึ่ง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 
อุ้ย แต่เราก็ขอบคุณนะคะที่ทำให้มันแบบเป็นไปได้
เออ อ่ะ เออ มีมีอะไรที่แบบชื่นชอบรู้สึกว่า เออ ที่นี่แหละ ฉันต้องมาหน่อยสำหรับ King Power
ผม
โอเคอะ
โอเค
ผม
พี่เจ
อ่ะทีละคนทีละคนทุกคนต้องตอ่บบท
ก็ได้ เอ อ ผมรู้สึกว่าอย่างที่บอกมันคอนเซ็ปต์มันคือ possibility อะไรเงี้ย
จ้ะ
คือผมรู้สึกว่า King Power ทำในสิ่งที่บางทีเราคิดไม่ถึงว่าจะทำแล้วมันก็เป็นความเป็นไปได้จริงๆ อย่างเช่นว่าอ่ะ click and collect อะไรเงี้ยที่แบบ
จ้ะ
อืม
คลิกก่อนแล้วก็เข้าไป collect ที่สนามบินหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าคอนเซ็ปต์มันเจ๋งมาก
อืม
แล้วก็ไม่นึกว่ามันจะมีความเป็นไปได้ไปได้แบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งอนาคตก็จะมีแบบคอนเซ็ปต์เจ๋งๆอะไรเงี้ยออกมาแบบเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ผมรู้สึกว่าอ่าคอนเซ็ปต์ที่
อืม
King Power ปล่อยมามันมีความเป็นเฉพาะตัวของ King Power จริงๆ ที่แบบ
อืม อืม
ไม่มีใครที่จะทำได้แบบนั้นอ่ะแล้วมันก็เป็นเอกลักษณ์มากๆ
อืม
แล้วมันก็เจ๋งทุกอันอะไรเงี้ยผม
อืม อาจจะต้องหนึ่งบ้าง
ครับผม คืออย่างอย่างที่พี่เจฟบอกนั่นแหละว่าว่าพอเขาทำสิ่งที่ ดูจะเป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้
อืม
อย่างเช่นทุกคนอาจจะเข้าใจว่าอ่า King Power จะต้องมีอ่า flight บินเท่านั้นถึงจะต้องซื้อได้อะไรเงี้ย
อ่า
อืม
อ่า
ซึ่งทุกวันเนี้ยเขาก็เลยเขาเรียกว่าเพิ่มเติมในส่วนของขาธุรกิจเพิ่มเติมก็คือเป็น The Firster ครับผม ซึ่งมีช็อปที่ทุกคนเนี่ยสามารถซื้อได้โดยที่ไม่ต้องมี flight บิน
อืม
อะไรอย่างงี้ประมาณนี้ หรือแม้กระทั่งรายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเครือโรงแรมหรือว่าอ่าทางฝั่งกีฬาที่เขาแบบเหมือนเข้าไปมีส่วนร่วมในหลากหลาย
อืม
อืม
กีฬาอะไรเงี้ยครับ
หรือ
อืม
ในทีมหลากหลายกีฬา
ว่าการช้อปปิ้งทางเว็บไซต์ที่สามารถส่งถึงบ้านได้เลย ก็คือทุกอย่างเป็นไปได้จริงๆการช้อปปิ้ง
ใช่ครับ
อืม
อ่า
ครับ
อ่ะแล้วน้อง โฟร์อีฟ ค่ะมีอะไรผูกพันกับทาง King Power บ้างคะ สักหนึ่งตัวแทนก็ได้จ้ะนี่มีการสะกิดเพื่อนละ
อ่ะหนูเอง
เอาละ มาลอดมาหรอ
ก็จริงๆ อย่างที่บอกไปว่าแบบเป็นสายช้อปปิ้งกันหมดซึ่งจริงๆ
จ้ะ
เราเคยใช้นะ Click and Collect ตอนที่เราไปญี่ปุ่นกันเออก็คือตอนนั้น
ล่าสุดไปญี่ปุ่นกัน
โฟร์อีฟ ไม่มีเวลาช้อปปิ้งเลยก็นี่แหละได้ King Power มาช่วยทำให้แบบมีแว่นตรงแว่นตา มีของเอยใส่ไปเลิศๆที่ญี่ปุ่น
เออ
ก็คือไม่ได้ไปซื้ออะไรที่ญี่ปุ่นเลย
อืมซื้อที่ King Power
ซื้อที่
อ๋อโอเค
นี่แหละ
King Power อ่ะฝากซะหน่อยนะสำหรับแคมเปญนี้ค่ะ The Power of Possibilities
ครับ ใครตบ
ฉันมีเอสฉันไม่ตบอะไรอ่ะไม่เอาละเออฝาก
ครับผมก็อ่าขอฝากแคมเปญนี้ด้วยนะครับ The Power of Possibility นะครับผมก็ฝาก King Power ไว้ด้วยครับสำหรับใครที่มี flight บินนะครับ หรือไม่มี flight บินนะครับ ก็สามารถ มาซื้อได้ครับที่ King Power รางน้ำนะครับ หรือว่าจะเป็นอ่าทางออนไลน์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คิงเพาเวอร์ ดอท คอม นะครับผมส่วนใครที่ไม่มี
ค่ะ
flight บินเนี่ยก็สามารถซื้อหรือว่าช้อปปิ้งได้นะครับที่ The Firster ครับผม
ครับ
Firster เออ Firster
คุณคุณ ครับผม
ครับผมก็
คุณคุณพูดหมดแล้วผมจะไม่เหลืออะไรพูด
เจเป็นตัวแทนทุกคน
เอาผมผมนึกว่าเป็นตัวแทน
อ๋ออ๋อโอเค
แล้วกันค่ะเจตัวแทน
โอ้โอ้ขออนุญาตผมขออนุญาตเป็นตัวแทนก็ขอฝากไว้นะครับ
ครับผม
อยากให้ทุกคนได้สัมผัสประสบการณ์ที่สะดวกสบายแล้วก็ดีแบบนี้ครับผมฝากด้วยครับ
ครับผม
นี
ครับผมฝากด้วยครับ
่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
รถมากเจเจรถที่สุดเลย
ลุ่มลุ่มดอนดอนๆแต่ว่าจบดี
ไม่เป็นเป็นผู้บริหารแล้วไงเออ
เออ อ่า
ตบแรงเชียวเมื่อกี้
เขาดำรงตำแล้วอะ
ตัวแทนไง
เออ